ค่ะก่อนอื่นนะคะที่เขาจะนำเอากฎหมายหลักอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกเนี่ยมาใช้นะคะคือใช้อยู่แล้วในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าจะนำมาใช้ทั้งประเทศของเราเลยเนี่ยแล้วเมื่อนำมาใช้ถ้าเกิดมันใช้ได้จริงอะนะคะเราจะต้องตั้งศาลอยู่ในทุกจังหวัดเลยหรือเปล่าคะเรามีศาลแพ่งอยู่แล้วเรามีศาลอาญาเรามีกฎหมายของเราที่เป็นสากลอยู่แล้วนะคะทำไมถึงจะต้องออกกฎหมายว่าด้วยครอบครัวและมรดกเอามาใช้อีกต่างหากอย่างนี้นะคะทำไมถึงจะต้องมาแบ่งแยกกันอย่างนี้ด้วยเขาอิสลามเขาไม่ใช่คนไทยเหรอคะทำไมเขาจะต้องมาแบ่งแยกกฎหมายอย่างนี้ด้วยอันนี้แล้วถ้าเกิดมีกฎหมายของเขาออกมาแล้วก็จะต้องมีศาลของเขาอีกแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยงบประมาณมากมายของประเทศชาติเนี่ยจะต้องไปสนับสนุนเขาอีกเท่าไหร่คะอันนี้เท่ากับว่าเขาเป็นรัฐรองรัฐเราหรือเปล่าเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะถ้าเกิดเราให้เขาออกกฎหมายนี้ขึ้นมานะคะทุกวันนี้เราก็ใช้อยู่ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีความสงบสุขเลยคนภาคใต้ไม่ได้มีความสุขนะคะแล้วกฎหมายอันนี้เขาก็ได้ทำประชามติด้วยนะคะซึ่งเป็นประชามติที่เงียบมากคนแทบจะไม่รู้เลยคนส่วนใหญ่แทบจะไม่รู้เลยว่าเขาต้องการที่จะเอากฎหมายฉบับนี้มาใช้ทั้งประเทศนะคะการทำประชามติของเขาเนี่ยมีขนาดคนน้อยนะคะขนาดคนไม่รู้เนี่ยยังมีคนเข้าไปแสดงความเห็นที่แบบไม่เห็นด้วยที่จะให้มีกฎหมายเนี่ยออกมาใช้ในประเทศของเราเนี่ยนะคะซึ่ง เก้าจุดสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะมีคนเห็นด้วยกับกฎหมายเนี่ยมีแค่เพียง เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วเรายังจะให้เขาผ่านกฎหมายเนี่ยเอามาใช้ในประเทศของเราอีกเหรอคะนะคะแล้วกฎหมายเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมรดกเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองถ้าสมมติวันดีคืนดีอย่างสมมติพ่อเราเขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยใช้เฉพาะอิสลามใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยพุทธแต่คุณฟังนะคะถ้าเกิดพ่อเราอยู่กับเรามาเนี่ยจนเราเป็นลูกเราโตมาอายุสี่สิบห้าสิบแล้วเนี่ยถ้าเกิดพ่อเราอยากจะไปเข้าไปไปชอบผู้หญิงอิสลามไปเข้าอิสลามนะคะแล้วถ้าเกิดพ่อเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเมื่อพ่อเราไปชอบกับผู้หญิงอิสลามแล้วเนี่ยมรดกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดพ่อเราเป็นอะไรมาเนี่ยเราจะไม่ได้เลยนะคะเขาก็บอกว่าเขาใช้มุสลิมด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นลูกของพ่อเราอยู่กับพ่อมาสิบปียี่สิบปีเราช่วยพ่อเราทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาเนี่ยถ้าเกิดพ่อเราไปเข้าอิสลามเนี่ย ส่วนนี้เราจะไม่ได้เลยทรัพย์สินมรดกต่างๆถ้าพ่อไม่ได้ทำไม่ได้ระบุเป็นชื่อเราไม่ได้ให้เราไว้เนี่ยเราไม่ได้เลยนะคะจะตกเป็นของอิสลามหมดเลยแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นการเอารัดเอาเปรียบคนไทยพุทธไหมคะ ถ้าเราอยากจะได้มรดกอยากจะได้ทรัพย์ตรงนี้ทำยังไงล่ะคะเราก็จะต้องไปเข้าอิสลามเหมือนเขาใช่ไหมอันนี้มันคือการกลืนกินพวกเราไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นการกลืนกินเราแบบพวกเราไม่รู้ตัวเลยอ่ะแล้วอย่างนี้จะว่าไปเกี่ยวกับเราได้ยังไงนะคะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้หญิงก็เสียสิทธิ์เยอะแยะมากมายนะคะเขาให้สิทธิ์แต่ผู้ชายค่ะ